ดอะไรขึ้นครับ เอา เกิดอะไรขึ้น โอ้โหครับ ไม่น่าจะเลือกครับ มิดเลยครับ ไม่น่าขึ้นครับ ไม่น่าขึ้นนะครับ โอ้ลุ่มลึกเลยครับ ดินแห้งน้ำล่มครับไม่มีน้ำด้วยโอ้โห นะครับส่งสัญญาเรียกกันดึง โอ้โหครับ นู่นถึงคานเลย โอ้โหครับดู ดินกำลังเละและกำลังว้าเลยครับ หัวมุมพอดีเลยครับโอ้ไม่ถึงนี่ว่าหัวมุมอยู่นู่น กลางๆพอดีเลยครับ โอ้โห ข้าวก็ประมาณครึ่งอุ้มนะครับ เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับมา6 คัน หัวยานหัวยาน ดินมันเละครับมันไม่มีน้ำถ้ามีน้ำก็น่าจะดันขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวรอคันนู้นครับก็คันนู้นก็วนมานี้แหละ ดินมันเละครับมันปีนไม่ขึ้น มันก็มาดีๆนะครับดู มาดีๆครับแล้วก็ บั่วเลย เดี๋ยวรอคันนู้น คันนี้กำลังมา ตัวช่วยตัวช่วย เห็นมาแล้วตัวช่วย ไม่ใช่ตัวช่วยเอาสักคันหนึ่งนะ ดีนะตัวช่วยเลย ดูครับ น่าจะเป็นลมๆนั้นน่าจะเป็นเปงทั้งนั้นเลยครับน่าจะเป็นเปงดีเละๆครับดูสภาพนะ ตัวช่วยตัวช่วย ร่วมด้วยช่วยกันครับ ครับร่วมด้วยช่วยกัน แต่อย่ามาติดด้วยกันนะครับ น่าจะต้องรอสลิงครับกำลังไปเอาสลิงอยู่มั้ง เดี๋ยวเปิดถุงคว้างครับเอาไว้ดึง คันเดียวไม่ขึ้นคันซ่องดึงคันซ่องไม่ขึ้นซ้ำครับ6 คันกลัวอะไร เปิดช่องก่อนเปิดช่องก่อน เดี๋ยวปล่อยขาวก่อนนะครับขาวเยอะจัด โอ้นะ ถอยล่างไม่ได้ครับนะมันกดพื้นแล้ว โอ้ วางมานี้เลย เอาขึ้นไหม โอ้ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ มีเส้นมีเส้น ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้โหขึ้นครับ สุดยอด โอ้โหขึ้นจนได้ครับ ทำเป็นเล่นนะครับดูครับ โอ้ แรงจริงครับ ดูลุ่มสิ โอ้โห นี่นั่นขาวขึงอุ้มนะครับดูเนาะ นี่ว่าขาวน่าดูขาวแล้วครับ ชัดไหมเนี่ย ขนาดขาวขึงอุ้มนะครับ โอ้โหครับดู สุดยอด โอ้ดู ฝาก็มืดมาเลยครับ แต่ดูเขาเกี่ยวมาดีๆนะครับยาวๆมานั่นแหละแต่ว่ามาถึงตรงนี้ก็ เรียบร้อยเป็นข้าวลมด้วยครับ โอ้โห นี่ลงไปนี่ก็เกือบนี้ข้าวอ่อนนะครับ คงจะเว้นแล้วล่ะคันนี้คงไม่เข้ามาแล้วคงจะตัดสามเหลี่ยมไปแล้วครับ เอาเดี๋ยวว่ากันใหม่ครับ